เปรี้ยวไม่มากเปรี้ยวไม่มากมีเปรี้ยวน้ำดอกไม้ เปรี้ยวไม่มาก
มีเปรี้ยวน้ำดอกไม้ อยากกินไอ้แก้วขมิ้นแล้วอะ
ยัง แก้วยังไม่มี ถ้ามีแก้วผมขายรวยแล้ว
คิดถึงแก้วขมิ้นมากเลยอะ
นี่กะปิแห้ง
เออเอาเปรี้ยวๆเอากะปิแห้ง
แล้วก็ที่บวยเนาะ
และอันนั้นเอาบ๊วย
สงสัยรอนานเลยอะไอ้แก้วขมิ้น
รอนานอยู่ กว่ามันจะโตมาแล้วกว่ามันจะแก่ โตไม่พอต้องรอแก่นะถึงจะอร่อย
รอแก่อีก
ครับ <laughs> ถ้าไม่แก่มันก็ไม่เหลือง